สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะครับผมก่อนอื่นนะครับ บอกเลยครับว่าผมเคยมีประสบการณ์ที่ผมบางมากๆนะครับผมเพราะว่าวันหนึ่งผมไปตัดผมกับร้านประจำที่คือพี่นุนั่นเองครับผมแล้วพี่นุทักว่าเอ๊ะจ๊อบทำไมช่วงนี้ผมมันบางผิดปกติ ผมก็รู้สึกแบบเฮ้ยไม่ค่อยมั่นใจเนาะแล้วผมไปยิมปุ๊บเจอพี่คนหนึ่งที่ไม่ได้เจอมานานมากประมาณ 3-4 เดือน เมื่อก่อนเขาผมบางมาก แต่ว่าตอนนี้เขาผมดกดำมาก ผมก็เลยไปปรึกษาเขา และเขาก็ทำให้ผมได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์จาก v w e l นั่นเองนะครับผมซึ่งมีทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันครับ ทั้งแชมพูและตัวเซรั่มนะครับ บอกเลยนะครับว่าตัวเซรั่มนี้สุดยอดจริงๆ มีความเข้มข้นสูงมาก เดี๋ยวผมจะเทให้ดูนะครับว่าน้ำเซรั่มของเขาคือแบบสีเข้มข้นจริงๆนะครับผมเรามาเทใส่ขวดใสนี่ดูเลยนะครับแฟบอ่ะเทประมาณนี้ก็พอ เห็นไหมครับว่าสีของน้ำเซรั่มนี้เข้มข้นมากๆ คือผมจะใช้ตัวนี้นะครับเช้าเย็นนะครับหลังสระผมนะครับครับผมแชมพู v w e l ที่ผมใช้เป็นประจำนะครับผมตอนนี้ใช้มาแล้ว 1 เดือน ช่างคนนั้นทักว่าผมดกดำมากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อกี้เห็นไหมครับว่าผมใช้ตัวแชมพูตัวนี้นะครับเห็นไหมครับเนื้อละเอียดสีทองนี่รู้สึกประทับใจตั้งแต่แรกเห็นนะครับ พอลองสระปุ๊บกลิ่นหอมนะครับเป็นแนวอโรมาผสมสปอร์ตและที่สำคัญนี่พอล้างปุ๊บสดชื่นจริงๆครับรู้สึกถึงความสะอาดลงลึกถึงรากผมเลยทีเดียวนะครับ บอกเลยนะครับว่าใช้ครั้งแรกประทับใจขนาดนี้ ปัญหาผมหลุดร่วง 3 วันนี้คือเห็นผลชัดเจนแน่นอนนะครับนี่แหละครับผมตัวเซรั่มของ v w e l นะครับผมบอกเลยนะครับว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆกลิ่นนี่คือหอมนะครับเป็นกลิ่นขิงและก็รากโสมนะครับสารอาหารดีมากๆนะครับผมอันนี้ผมใช้ไปแล้ว 1 เซตนะครับบอกเลยนะติดใจมากๆนะครับผมและที่สำคัญหลังจากฉีดบริเวณรากผมแล้วนะครับผมอย่าลืมเราต้องนวดหนังศีรษะด้วยนะครับผมนวดนะครับเพราะบอกเลยว่าตัวนี้หลังจากนวดปุ๊บเซรั่มซึมซับได้อย่างรวดเร็วไม่เหนียวติดมือนะครับและที่สำคัญนะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆมี 10 ให้ 10 ยกนิ้วให้เลยเฮ้ยไปแล้วบ๊ายบาย